สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม
เด็กพอแล้วมีสายยางอยู่
โอ้เขาจะล้างแมคโครหรือเปล่าเนี่ยนี่ครับ แมคโคร ใหม่ของชายใหญ่ครับของเล่นใหม่ครับหรือว่าเมียใหม่จานุครับอู้หู SK 200นะครับ-10ครับ จัดมาน่าจะ2 ล้าน 2 ล้าน 4นะ ประมาณนี้แหละ รู้สึกชายใหญ่นี่ติดใจ kobelco นะครับ ตอนแรกนี่เล่น140นะครับ140-8ตอนนี้เล่น200ซะแล้วนะครับ140ก็ขายไปแล้ว2คันนะครับขายให้เสียอีก เอ๊เหมือนไปลองที่ไหนมาเนี่ย ใบแท็ก ยังแบบเปื้อนดินใหม่ๆอยู่เลย เอ้านี่ สวัสดีครับชายใหญ่ โอ้โหยินดีด้วยครับยินดีกับรถใหม่ด้วยครับ
ผม
แหม
ไหนใบเทาๆก็มาผูกเลยครับ เชิญครับ
<laughs> เอ้า โอ้ลืม
รถเก๋งลงหายจังหน่อยได้ไหมนะครับ
<coughs> ใบเทาๆ รถเก๋งเอาออกด้วยTFR จะเข้าครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น เครื่องอัดฉีดนะครับ วางมอเตอร์ใหม่ จัดมาเท่าไหร่ครับเสีย
อะไรครับ
เนี่ย
2.5 ล้าน
2 ล้าน 5ไหนไม่ใช่2 ล้าน 4ป่ะ
2.5 ล้าน
2 ล้าน 5ถ้วนเลย
2,490,000
2,490,000ช่วยกันหน่อยไม่รู้โอ้
ตั้งใจเขาเลย
หยับเตอ เสียตินครับเสียติน มาแต่เช้าเลยครับ รุ่นนี้ JO5E ใช่ไหม
ได้ครับ
มันเป็นปั๊มสายใช่ไหม ฮะ
นะ
มัน common rail หรือมันปั๊มสาย
เข้ามาเร็ว
common rail ใช่เหรอ
ได้
common rail นะ อีใช่ไหม
ได้
155หรือ153แรงม้า
ไม่รู้เลยผมยังไม่รู้ข้อมูลเลยนี่
ไม่รู้ข้อมูลเลย
ครับไม่รู้เลย
โอ้
มันแต่นอนนาเฝ้าสูบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ซื้อรถไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเลย
ไม่ได้ดูเลย
ดูแต่ยี่ห้อครับ
ซื้ อรถยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> ดูแต่ยี่ห้อ kobelco ครับ ใครจะขายรถก็
บอกแค่อย่างเลยเด้อ
บอกชายใหญ่ครับถ้าเป็น kobelco ครับ แต่ว่า รุ่นแรกนี่ใช้ Cat ใช่ไหม
ใช้แคทครับ
E120B
ตอนนี้ว่ากำลังจะไปซื้อแคทอีกครับ
อ้าว Next Gen เหรอ
แคท E110B เนี่ยแหละครับ
<laughs> ซื้อทำไม อนุรักษ์ของเก่าเหรอ
ใช่ เอาลองเบิ้ง
อันนี้ติดตั้งมอเตอร์ใหม่ครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ
ตามไปเยอะนิดนึง
ตัวนี้ใบแท็ก80 เซน
80เหรอ
80 79อ่ะ มัน79แต่ว่าเขาตีไป80 เลย
อะไรชอบรถ
โอ้นี่ ทำถาด ใส่รองเท้ามาให้พร้อมครับ
ลากให้กิ๊บๆไปเลย
อะไรเนี่ย อริสรา ค้าอิฐอ้าว ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างดิ
ไม่ได้อุปกรณ์ก่อสร้างขายอิฐ
ขายอิฐเหรอ อ๋อส่วนนั้นก็ทำอิฐขายเนาะ SK 200-10 YN 15T 18270
สายหนึ่งพูดอะไรไง
ตัวนี้กี่ตัน
ยังไม่รู้ข้อมูลเลยนี่
22 ตัน
ประมาณเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย
ปุงกีถึงคิวไหม
ถึงไหมเนาะ 9 บอก
0.93 ปุงกี 0.93 ก็อุ้มหนึ่งก็คิวกว่าเลยแหละนี่มันก็เกือบคิวแล้ว สภาพยังสวยเลยครับ เอวนี่แห้งมาก ตัวนี้น่าจะติดตั้งใหม่ครับนี่ทำตัว ปัดขี้ตม แจ๋วเลย โอ้นี่ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วตัวนี่ ดูภายในหน่อย เคยขับแล้วแหละรุ่น10นี่ ภายในครับ อู้ ขึ้นยากไหมนู่น ต้องจอดแบบแนวขวางอ่ะถึงจะขึ้นง่ายครับ โอ้ยอึ๊บอึ๊บ โอ้อะไรดิ ถังน้ำมนต์บ่ <laughs> ขันน้ำมนต์เหรอ ภายในก็ สะอาดอยู่ครับ ยังเหมือนของใหม่อยู่ ตัวนี้มีกี่โหมดครับพี่น้อง 2-3 โหมดนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อย เบาะสวยดีครับ เบาะ kobelco โอ้แรงมาก โอ้แรงจัดครับยิงนี่สีถลอกได้เลยขนาดนี้ โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้เลย โอ้ขี้ดิน
แหวกที่อัด
กระเด็นใส่
นี่เด็กนี่เด็กใช้ได้แรงไหม แรงอยู่แต่ไม่เข้าไม่เข้านี่หรอ
อุ้ยเห็นรุ่งเลย นี่ เห็นไหม โอ้นี่แดดส่องมาเป็นรุ้งเป็นสายรุ้งพอดีเลยครับ โอ้ดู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  โอ้เห็นชัดมากครับนี่ นี่นี่นี่ เห็นเป็นรุ้งเลยครับ แม่สวยงามครับ เห็นเหมือนผมไหม รุ้งกินน้ำครับนี่แหละคือรุ้งกินน้ำครับสมัยเด็กๆนี่อุ้ยชอบครับเวลา ฝนตกแล้วเห็นรุ้งครับ ก็ยินดีกับชายใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนผมนั้นได้แค่ฝันครับผม <laughs> ได้แค่ฝันนะครับ คลิปนี้ก็ ต้อง bye bye แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าชายใหญ่ทำงานตอนไหนเดี๋ยวจะไปติดตามให้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม